นี่ผมนะครับ เป็นของยี่ห้อ Lesasha นะครับ ตัวนี้ LS 1519นะครับเพื่อนครับ อาการที่ได้รับแจ้ง ตามที่ลูกค้าแจ้งมาคือบอกว่าเสียบแล้วมันติดติดดับๆนะครับ แต่นี้ช่างเอกเสียบนะครับ1 2 3นะครับ นะครับ ก็ลองเปิดนะครับ แล้วก็ลองขยับดูมีเสียงช็อตจริงๆด้วยนะครับ มีเสียงช็อตนะครับ ก็เป็นไปตามที่ลูกค้าแจ้งนะครับ ช่วงนี้นะครับ ลองเปิดใหม่สิครับ ลองขยับนะครับ นี่ครับ ก็ช็อตช่วงนี้นะครับ ของใครนะครับที่เป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวจะพามาดูนะครับ ว่าเกิดจากอะไรนะครับ ก่อนอื่นนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ ร้อนครับโอ้ร้อนร้อนแล้วนะครับตัวนี้ ก็ เช็คขั้วสายถอดขั้วสายนะครับ โดยใช้ไขควง2ตัวนะครับ ไขควงขนาดเล็ก2ตัวนะครับ ดันนะครับ จะมีกิ๊บอยู่นะครับ เขาจะมีกิ๊บอยู่หน้าหลังนะครับเป็นครับ ตัวนี้จะคือเป็นตัวเอาไว้งัดครับ ไว้งัดนะแล้วก็จะใช้ ไขควงเล็กนะครับ ในการดันนะครับอันนี้งัดไปนะครับ งัดไปนะครับ ตัวล่างงัดไปนะครับเพื่อนครับ นี่ครับ ก็จะออกเป็นลักษณะนี้นะครับนี่ครับตัวนี้เอาไว้ดันล่างนะครับ ดันนะออก แต่ตัวนี้คือนัดให้มันกิ๊บมันพ้นนะครับพอกิ๊บก็จะเป็นลักษณะนี้ครับสองฝั่งนะครับ อีกตัวหนึ่งคือเราดัน อีกตัวหนึ่งก็เอาไขควงงัดกิ๊บตัวนี้ออกครับ ก็เป็นลักษณะนี้นะครับ ในการถอดนะครับ นี่ครับ ก็เป็นลักษณะนี้นะครับเพื่อนครับ เพื่อนจะสังเกตว่า สายเขาดำนะครับเนี่ยที่มันเกิดการอาร์คก็คือช่วงนี้นะครับ เห็นไหม เห็นไหมครับ เกิดการอาร์คกันขึ้นครับ ตรงจุดนี้นะครับ เนี่ยมองเห็นไหมครับ นี่ครับ มันช็อตกันอยู่ตรงจุดนี้นะครับ ก็ แนวทางในการซ่อมตัวนี้ก็คงจะต้องเปลี่ยนเรื่องของขั้วสายนะครับ ตัวนี้ครับแล้วก็เข้าไปเช็คดูข้างในครับว่า เพราะว่า Lesasha รุ่นนี้มันจะมีตัว มันจะมี C อยู่ตัวหนึ่งนะครับ เป็น C ตัวนึงที่ป้องกันไฟเกินไฟกระชากป้องกัน การกระแทกของแรงดันไฟนะครับ ก็ต้องไปเปลี่ยนตัวนั้นด้วยนะครับ ตัวนี้ ช่างเอกก็น่าจะยังพอมีอยู่นะครับรุ่นนี้ ของ LH นะครับ นะครับ LH ก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ เนี่ยมันจะต้องใส่สายปิ้งแบบนี้นะครับ นี่ดำนะให้ต้องเปลี่ยนนะครับ อ่ะ แนวทางในการเปลี่ยนก็ ต้องแกะน็อตตรงนี้ก่อนนะครับเพื่อนครับน็อตตรงนี้นะ เดี๋ยวมาดูกันครับว่า เปลี่ยนแล้วจะหายไหมนะครับ อาการ ที่ลูกค้าว่าติดติดดับๆนะครับ ตัดมาอีกทีนะครับ ช่างเอกก็เปลี่ยนขั้วสายเรียบร้อยนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ มองเห็นไหมว่ามันดำแล้วก็มันก็ ขึ้นสนิมนะครับก็ทำให้สปริงมันล้าด้วยนะครับ อันนี้ช่างเอกจะยังไม่เปลี่ยน C นะครับ แต่จะลองไฟให้ดูก่อนครับว่า มันหายหรือยังนะครับ จากการที่มัน ติดติดดับๆนะครับ แล้วก็ทำแบบนี้เลยนะครับเพื่อนครับ นะครับ เราก็มาขยับ ตรงจุดนี้ได้เลยนะครับ ดูหน้าจอตรงจุดนี้นะครับ ฝืนไฟเพื่อนต้องระวังนะครับ ซ่อมงานเองก็ต้องระวังนะครับ safety ให้ดีนะเสียบไฟนะครับ1 2 3นะครับ แล้วก็เปิดนะครับ ลองขยับดูนะครับ เห็นไหมครับว่ามันไม่ดับเลยนะครับ แต่ตอนนี้ C ตัวนี้เป็น C ที่ เป็นระดับ นาโนนะครับ มันจะเป็นสีเหลืองๆเล็กๆนะครับ มันจะนอนอยู่ที่บอร์ดครับ ตอนนี้ช่างเอกยังไม่มีนะครับ ช่างเอกยังไม่มีเบอร์นี้นะครับ จะเป็น C เล็กๆเดี๋ยวให้ดูตัวอย่างก่อนนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ช่างเอกก็มีแต่ตัวใหญ่นะครับมันครับ มันก็จะเป็นลักษณะนะครับ อย่างนี้นะครับ เห็นไหม0.47 นะครับ 0.47 ตัวนี้ไม่ทราบค่านะครับ เพราะว่าข้างในเขาจะเป็น ตัวเล็กๆซึ่งนอนอยู่นะครับ ตอนนี้ช่างเอกยังไม่มีนะ เดี๋ยวก็ สั่งซื้อมาให้เขา ตัวนี้สเปคเขาอยู่ที่ 0.1 นะครับ ตัวนี้ครับ 0.1 แล้วก็เป็นตัวเล็กนะครับ นอนอยู่ที่บอร์ด ตรงจุดนี้นะครับ เดี๋ยวจะมาเปลี่ยนให้ลูกค้านะครับ แจ้ง ให้ FC หรือว่าเพื่อนที่เข้ามาดูก่อนนะว่ามันจำเป็นจะต้องเปลี่ยนกรณีที่เขา ลูกค้าฝืนใช้แล้วมันติดติดดับติดติดดับๆนะครับ เพราะว่าช่างเอก ลื้อเข้าไปนอกรอบแล้วนะครับ มันเริ่มบวมเริ่มปูด ด้านข้างแต่ก็ยังใช้ได้นะแต่เริ่มปูดด้านข้างแล้วนะอย่าฝืนใช้นะครับ ถ้าเกิดกรณีมันติดติดดับๆนะครับ เรามาประกอบกันตัวนี้นะครับ เดี๋ยวช่างเอกค่อยสั่งซื้อ ตัวนั้นมาใส่ให้นะครับ การเปลี่ยนค่า C มันก็ง่ายมากครับเพื่อนๆครับ ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนครับ เพราะ C ชนิดนี้ไม่จำเป็นต้องดูบวกลบอะไรนั่นเพื่อนครับ มันก็สามารถบัดกรีเชื่อมเข้าไปได้เลยนะครับ ทุกอย่างมันถ้าเกิด มันใช่รุ่นตรงรุ่นไม่ต้องดัดแปลงอะไรนะครับ อย่างขั้วสายรุ่นนี้ก็ไม่ต้องดัดแปลงอะไรครับ สามารถใส่ได้เลยนะครับ นี่ครับก็เป็นลักษณะนี้นะครับแนวทางในการซ่อมนะครับ เพื่อที่จะ ส่งซ่อมกับช่างเอกก็เข้าไปที่คอมเมนต์ของช่างเอกนะครับ ก็จะปักหมุดช่องทางการติดต่อไว้ให้นะครับ ตัวนี้มันห่างๆไม่แน่ใจว่ามีรอยนิดนึง น่าจะเกิดจากท่านเจ้าของเขาแบบว่า พยายามนะพยายามว่าเอ๊ะมันแกะแบบไหนทำอะไรยังไงแบบนี้นะครับ พยายามจะรื้อนะพูดง่ายๆนะครับ ตัวนี้ถ้าเกิดใครรื้อไม่เป็นก็จะ body อาจจะได้รับความเสียหายนะครับเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราค่อยใส่สลักนะครับ ก็จะเห็นว่าตอนนี้ช่างเอกงัดนะครับมันจะ มีสลักอยู่ที่ฝานะครับเห็นไหมครับ มันจะมาเกี่ยวอยู่นี้นะครับเนี่ยหนึ่งสองข้างล่างอีกสองนะครับนะครับ ที่เราใช้ไขควงดันกันนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ เนี่ยก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ ใส่ตรงว่าทีนี้ช่างเอกจะกดแล้วนะครับหนึ่งสองสามครับนี่ครับสี่ตัวมันจะล็อกเห็นไหม จะไม่ออกเลยนะ Lesasha ก็เป็นแบบนี้ถามว่าไม่เปลี่ยนแล้วมันใช้ได้ไหม ตอนนี้มันก็ใช้ได้ครับเพื่อนครับแต่ว่ามันเริ่มบวมเราต้องเปลี่ยนให้ลูกค้านะครับเดี๋ยวจะมาเปลี่ยนนอกรอบทีหลังนะครับอันนี้คือ ประกอบเทสให้เพื่อนดูนะครับว่ากรณีเราทำเสร็จแล้วนะครับ อันนี้180องศานะช่างเอกก็จะลดลงมานิดนึงนะครับ นี่ครับ มาลองขยับดูนะครับสังเกตว่า นะครับ ไม่มีดับนะครับ ขยับยังไงก็ไม่มีดับนะครับ แต่ทีนี้ค่าความต้านทานในเรื่องของแรงดันกระแสไฟนะครับถ้าเกิดมันกระชากแรงๆนะครับก็อาจจะมีผลต่อเครื่องได้นะครับ นะครับ แนวทางในการซ่อมครับ ก็จะลงไว้ใน YouTube นะเพื่อนๆที่เข้าไปใน YouTube จะส่งซ่อมกับช่างเอกก็เข้าไปที่คอมเมนต์ครับ จะปักหมุดช่องทางการติดต่อให้ไม่ว่าจะเป็นช่องของเอกสารพัดจุดๆนะครับแล้วก็ช่องของเอกเซอร์วิสนะครับทาง YouTube นะครับ ทางเพจ Facebook ก็จะเป็นงานซ่อมอิเล็กทรอนิกส์เครื่องใช้ไฟฟ้าและ DIY นะครับเพื่อนก็ทักไลน์เข้ามาพูดคุยสอบถามกันก่อนนะครับจะส่งซ่อมอะไรนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ